กราบทักทายสบายดีเด้อทักทายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องน้องสาสาวลาวเหนือนะคะ มื้อนี้จะพาทุกคนมาชมคลิปวิดีโอรีแอคชั่นจากช่องของบ่าวคำจูนเด้อก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางบ่าวคำจูนเนาะที่จะได้เอาคลิปวิดีโอของเพื่อนมารีแอคชั่นให้ เอฟ ซี ของพวกเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะซึ่งในคลิปวิดีโอเพื่อนได้เขียนเอาไว้ว่าเดินอุโมงค์ลึกสามสิบเมตรทะลุสู่เมืองหลวง ออกมาเจอแบบนี้ ห้างแทบแตก ว้าวพี่น้อง ซึ่งจะเป็นแนวไรนั้นเนาะเฮาก็จะบ่ซักซาเสียเวลาเนาะพวกเฮาก็จะไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันเลย ว้าวพี่น้องอุโมงค์ เดินอุโมงค์สวยงามหลายโอ้ว้าว ว้าวพี่น้องอุโมงค์ขั้นไดเลื่อนพี่น้อง สูงที่สุดยาวที่สุดเลย โอ้สุดยอดเลยความงาม ว้าวพี่น้องว้าวพี่น้องคน หลายที่สุดเลย โอ้แม่นเขาเจ้าสมว่าห้างเกือบแตกแท้ๆเลยพี่น้อง หลายที่สุดเลย ว้าว สบายดีเด้อบ่าวคำจูน
กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องมาคำจนก็อยู่ที่สถานีอ่า เอ็ม อาร์ ที สามย่านเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ที่อุโมงค์อ่าทางเดินเชื่อมไปยังห้างสามย่านมิตรทาวน์เนาะ
ว้าวพี่น้องอุโมงค์
นี่ บ่ศูนย์นำหน้าเลยพี่น้อง เนาะ
เดินอุโมงค์สวยงามหลายโอ้ว้าว
ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็จะพาไปชมภายในห้างสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็จะพาเดินลอด
ว้าวพี่น้องอุโมงค์
อ่าอุโมงค์
สุดยาวที่สุดเลย
ทะลุออกไปอ่า
โอ้สุดยอดเลยความงาม
นี่เนาะ ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่าง
ว้าวพี่น้อง
เอ็ม อาร์ที กับ ห้างเลยเนาะพี่น้อง
สวยงามหลาย
สุดยอดอลังการเลยเนาะ การทะลุออกไปก็จะเห็นเมืองหลวงเมืองกทมเลยเนาะพี่น้อง ว้าวพี่น้อง จุดนี้จะเป็นแบบจุดไฮไลท์สำคัญเลยเนาะพี่น้องช่วงเทศกาลสิ้นปีหรือว่าเทศกาลหลายๆอย่างเพิ่นจะ อ่าตกแต่งไฟเนาะอยู่โซนนี้ จะเป็นไฮไลท์ของการแบบว่า สำหรับนักที่มักถ่ายรูปเนาะพี่น้อง
จะเป็นห้องไปแบบยาวๆพี่น้อง
เนาะ สามารถแวะมาเที่ยวมาถ่ายรูปก็ได้เนาะ
ทางออกทางออกเนาะพี่น้องจะจะเป็นทางออก
จุดนี้ก็จะเป็นแบบ คือลึกอีหลีเนาะพี่น้องเป็นอุโมงค์ที่ว่าลึกหลายเนาะ แถมแบบเดินทะลุออกไปก็จะเป็นเมืองหลวงกทมเลยเนาะหรือว่า <laughs> ไปทะลุออกไปยังสามย่านมิตรทาวน์
ว้าวสวยงาม สวยงามหลายเนาะพี่น้อง
เห็นบ่เพิ่นมาถ่ายรูปกันเนาะ จุดนี้
เป็นอุโมงค์พี่น้อง
ด้านหน้าของบ่าวคำจุนนี่เนาะก็จะเป็น
โอ้
อ่า
เป็นอุโมงค์
กระจกใสเนาะ นี่จะเป็นกระจกใส
ว้าว โอ้ พี่น้องสวยงามที่สุดเลย
เป็นสกายวอล์ก
จะเป็นอุโมงค์ลึกถึงสามสิบ
สปอก
เมตรเนาะพี่น้อง ที่จะทะลุสู่เมืองหลวงเลยว่าซั่น
โอ้ คนนำหน้า <laughs>
ว้าว คนก็หลายขนาดเลยเนาะมากมาย
เจอยูทูบเบอร์ดัง
คนก็หลายที่สุดเลย
เจอยูทูบเบอร์ดัง <laughs> อันนี้
โอ้ พี่น้องสวยงามหลาย
นี่จะเป็น ยังญี่ปุ่น สุดยอดเลย สำหรับผู้ที่มักถ่ายรูปหาภาพเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว ว้าว สุดยอดเลย
สามารถมาได้เนาะ หลากหลาย
งาม งามที่สุดสวยงามที่สุดเลย
ขึ้นไปนี่ก็จะเป็น สามย่านเลยเนาะ
ว้าว ความงามสุดยอดเลย นักยูทูบเบอร์ว่าซั่น
เป็นจั่งใดเจ้า
<laughs>
<laughs> เจอบ่าวคำสูน
ว้าว พี่น้อง น้องสาก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง เป็นบุญตาแล้วเนาะที่ได้เห็นเป็นครั้งแรก งามหลายสวยงามหลาย
ปกติเพิ่นสิจัดไฟเนาะตกแต่งไฟสวยงาม
สวยงามมากมากเลย
แต่ว่ามารอบนี้เพิ่นบ่ตกแต่ง นี่ขึ้นมาก็จะเจอ
ว้าว
ห้างสามย่านมิตรทาวน์ร้านแรกก็เป็น Amazon เนาะ
ว้าว โอ้ พี่น้องสวยงามที่สุดเลย ว้าว
ก็เนาะพี่น้องก็เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาเดินชมรอบๆอ่าห้างสามย่านมิตรทาวน์เนาะ
โอ้พี่น้องสวยที่สุดเลย จะมีร้านขายเครื่อง
ก็
ฟรี Amazon
คลิปนี้ก็สิพาขึ้นไปชม
โอ้ พี่น้อง
ขึ้นไปอ่าชมดาดฟ้าชมวิวมุมสูงเลยเนาะพี่น้อง
งามหลายพี่น้อง
หากว่าท่านผู้ชมอยากมาเที่ยวมาชมก็สามารถมาได้เนาะนั่งรถเมล์มาก็ได้หรือว่าก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาเนาะพี่น้อง
อย่าง
อ๋ออยู่ข้างนอกพู้นงาน
ว้าวความงามพี่น้องเอ๋ย
งานอยู่ข้างนอก
โอ้เขาขึ้นมามันตันใจดินว่า
เป็นแบบสองชั้น
<laughs> เนาะพี่น้องบ่
งานงาน
สามชั้นเลยเนาะ
บ่าวคำจุนขึ้นมาชั้นใต้ดิน
โอ้มีงานพี่น้อง
โอ้ เดินออกมาข้างนอกพี่น้อง
มีแต่เกาหลีตัวนี้
มีแต่เกาหลีมีแต่ญี่ปุ่น
คนหลายที่สุดเลย
ไปเดี๋ยวเราเบิ่งดาราเกาหลีก่อน
ว่าศูนย์ผ้าส่งงาน
อืมเขาเจ้าเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหยังเนาะ
อืม
คนก็จะแต่งตัวแบบเป็นแปลกๆเนาะทุกคนเนาะ สงสัยจะมีงาน
มื้อนี้มาถูกมื้อถูกวันเลยเนาะพี่น้อง
การประกวด
ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนไป
ประกวดหยังต่างๆนี่แหละเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่
อันนี้ก็คือภายในเนาะ
เจ้าจะแต่งตัวแบบแปลกๆเลยแต่ละคน
เพิ่นมาแต่งเพิ่นแบบมาจัดชุดมาใส่ชุดกันเนาะ
ว้า พี่น้อง
ไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งข้างนอกว่ามีงานอิหยัง
คนหลายขนาดเลยแขก นักท่องเที่ยวเนาะหลายที่สุดเลยเนาะ
เนี่ย ว้าวเพิ่นมีการแบบสงสัยแบบเพิ่นสิประกวด อิหยังหลายๆอย่างนี่แหละเนาะพี่น้อง โอ้ออกมานี่จะเป็นด้านหน้าเนาะ
ว้าวแต่งตัวสวยงามหลาย
ไปถ่ายรูปนำได้เดะ ถ่ายรูปได้เดะ
สวยงามมากมายเลย
<laughs>
ว้าว โอ้พี่น้อง <laughs>
นี่เนาะพี่น้อง
โอ้ว่าเขาเจ้าใส่ชุดหยังเนาะมีงานประกวด เข้ามาด้านในว้าว สวยงามที่สุดเลย
มีแต่ดารา
ว้าวพี่น้อง
ฮะ
งานอิหยัง
บ่รู้คือกัน <laughs> อาจจะเป็นแบบประกวดชุดอิหยังหรือบ่วะ
บ่ฮู้เลย เกี่ยวกับ เกี่ยวกับหนังอิหยังสักอย่าง
เนาะโอ้แม่นๆ
นักท่องเที่ยวแขกคนหลายที่สุดเลยพี่น้องเอ๋ย
นี่เนาะ
มาร่วมกันอยู่
มันสิเต็มห้างเลย
ไปเราไปเข้าโซนนั้นเลยก็ได้ไป
ว้าว
<laughs> ส้มสันดาดฟ้าเนาะ
รูปปั้นดินสอ สวยงามหลาย ว้าวพี่น้องขึ้นบันไดเลื่อนอีกแล้ว
นี่ ออกมาด้านใน
ว้าวพี่น้องเบิ่งแขกคน
ถ่ายได้จ้ะ <laughs> หาถ่ายคนอื่นนะ
นักท่องเที่ยว
ป๊าดโธ่ ห้างแตกเลยมื้อนี้
หลายจนลายตาเลยพี่น้องเอ้ยความหลายอืม
มื้อนี้มาถึงมื้อห้างแตกเลย <laughs> ใช้ละทางขึ้นเรา
ว้าว พี่น้องเอ้ย
นี่โอ้คักๆนี่
ว้าวพี่น้องคน หลายที่สุดเลย อืมบ่แม่นเขาเจ้าสมว่าห้างเกือบแตกแท้ๆเลยพี่น้อง
เจ้าดินสอพี่น้อง <laughs>
หลายที่สุดเลย
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราขึ้นไปชมข้างบนกัน
ว้าว โอ้เขาเจ้าประกวดงานหยังเนาะพี่น้องว้าว
<laughs>
ป๊าดโธ่มีแขกคนหลายแท้ พี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ ส่วนนี้
โอ้ประกวดงานหยังเป็นตาม่วน
อืม
โอ้พี่น้องเอ๋ย ขนาดว่าอยู่ข้างนอกข้างในบ่นับเนาะยังข้างนอกก็ยัง
นี่โอ้โฮ
มีคนหลายขนาดนี้เลยข้างในก็หลายขนาดนั้นเลยเนาะ
มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์ที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าวพี่น้องทั้งข้างในข้างนอก
บ่รู้ว่าคลิปนี้บ่าวคำจุนก็จะได้ลงมื้อใดเนาะ
หลายสุดๆเลย
อ่า
ผู้คน โอ้ ตั้งแต่แขกชาวต่าง
อืม
สาวต่างชาติพี่น้อง เป็นต่างประเทศเนาะ
บ่จักสิว่า
โอ้ เขาเจ้าเฮ็ดงามหยัง
เนาะพี่น้องออกมาข้างนอกก็
สวยงามหลาย
คนก็จะประมาณนี้เนาะอืม
ว้า พี่น้อง งามอีหลี คนหลายที่สุดเลย ได้เห็นก็ยังลายตาเลยพี่น้องแม่อู้
อันนี้คือชั้นบนสุดของสามย่านมิตรทาวน์เนาะอาจจะยังอีกเนาะพี่น้องบ่บ่สุดดอกเนาะ
คนหลายสุดๆ ว้า พี่น้องเอ้ย เข้ามาด้านในเนาะ โอ้ สวยงามหลายเด้
มีทุกอย่างเลย
อ ว้า พี่น้องเอ้ย
อ่า
เข้ามา ว้าว พี่น้องคนหลายที่สุดเลย
นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวว่าจนจะพาไปชมวิว
โอ้ บ่แม่นเขาเจ้า สมว่าห้างเกือบแตกแท้ๆเลยพี่น้อง
พูน
แม่นแม่น
หลายที่สุดเลย ว้าว
เห็นเนาะบรรยากาศอยู่ข้างบนสุด
อืม งามอีหลี สวยงามจังเลย โอ้ พี่น้องสวย ว้าว พี่น้องคนหลายที่สุดเลย อืม บ่แม่นเขาเจ้า สมว่าห้างเกือบแตกแท้ๆเลยพี่น้อง
ไปเอายางลูกเนาะ
หลายที่สุดเลย ว้าว คนก็หลายขนาดเลยเนาะ มากมาย
ลงไปดีกว่าเนาะ
คนก็หลายที่สุดเลย โอ้ พี่น้องสวยงามหลาย
เนาะพี่น้องตอนนี้บางจนกาเดินลงมาจากห้างเนาะพี่น้องก็มาอยู่ที่อุโมงค์ช่วงเปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว จะเป็นแผ่นแก้วเนาะพี่น้องเนาะ
กาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบางจนกาพาพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านมาชมห้าง
ว้าวสุดยอดเลย
สามย่านมิตรทาวน์เนาะกาพาชม
งามงามที่สุดสวยงามที่สุดเลย
อ่าย่านเดินลอดอุโมงค์เพื่อที่จะขึ้นไปหาสามย่านเนาะก็เป็นอุโมงค์ที่แบบเลิกหลายเนาะพี่น้องเนาะกาสำหรับคลิปนี้เนาะบางจุนก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็พ้อกันใหม่
ยูทูบเบอร์ว่าซั่น <laughs>
อี พี หน้าเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวคำจุนนะเด้อเนาะ
ว้าวพี่น้อง น้องสาก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเป็นบุญตาแล้วเนาะที่ได้เห็นเป็นครั้งแรก
กาสุดท้ายบ่าวคำจุนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้
งามหลายสวยงาม
อ
ว้าว พี่น้องก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปวิดีโอ เดินอุโมงค์ลึก สามสิบ เมตร ทะลุสู่เมืองหลวงออกมาเจอแบบนี้ ห้างแทบแตก แทบแตกจริงๆ หรือว่าแทบแตกแท้ๆเลยพี่น้องเอ๋ย คนหลายแท้หลายว่าเนาะน้องสาก็บ่เคยเห็นมาก่อนเลย หลายที่สุดแล้วก็อุโมงค์เนาะเป็นอุโมงค์ที่สวยงามที่สุด ประดับประดาด้วยดอกไฟเนาะแล้วก็มีบันไดเลื่อนที่สวยสดงดงามที่สุดเลยพี่น้องเอ๋ยเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่น้องสาได้เห็นคันถ้าได้ไปนี่ครับมองว่าหลงทางแท้ๆเลยเนาะพี่น้อง สวยงามหลายสวยงามที่สุดเลย ผู้คนเนาะเขาเจ้าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวหรือว่าเขาเจ้ามีงานประกวดอย่างต่างๆเนาะหลายที่สุดห้างเกือบแตกแท้ๆเลยเนาะพี่น้อง มาท่องเที่ยวหลายที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะความสวยสดงดงามของเมืองไทย หรือว่าของประเทศไทยสุดยอดที่สุดเลยเนาะพี่น้องเอ๋ยและท้ายนี้เนาะน้องสาก็ขอขอบใจมาทางบ้าวคำจูนหลาย ๆ เด้อที่ได้เอาคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้มาให้พวกเราได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะท้ายนี้ก็ขอขอบใจหลาย ๆ เด้อมาทางช่องของบ้าวคำจูนเนาะที่น้องสาได้เอาคลิปวิดีโอของเพื่อนมารีแอคชั่นให้ เอฟ ซี ของพวกเราได้เบิ่งได้ชมนำกัน และก็ฝาก เอฟ ซี ทุกทุกคนช่วยกดติดตามช่องของเพื่อนเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเจอเนาะให้เพื่อนได้เฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้พวกเราได้เบิ่งได้ชมนำกันอีก และท้ายนี้น้องสาก็ขอฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือเด้อฝาก เอฟ ซี ทุกทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้น้องสาได้เฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันอีก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าเด้อสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย